อะไร
กูไปตามไปเนี่ย
อืมมันไปไหนล่ะ
กูไก่
กูไก่เออกูไก่อยู่นี่แล้วมันไปไหนลูก
มันไป
เออกูไก่หนูเหรอกี่ตัว
อีตัวดึงเถิงอีตัวดุยเดีย
หนึ่งหนึ่งสอง สาม
อีตัวใจ
สี่ ห้า
อ้าว น้ำตาบัวมันตรงเพชรเนี่ย
ลูกไปจัดรถก่อนลูกไปกวาดรถก่อน
ตกจังอัน
มามามา
มานั่งเขียนดี
ปลาอะไรของเขา
ยายเป็นคนละทีมละแดน
โอ๊ย อ่ะ
ทำอะไร
มานั่ง
ทำอะไรคะ
ๆนั่งนักเรียนนั่ง โอเค
เออลูกเพชรนั่ง
นี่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 สอน เอานี่ดินสอ อย่าหักนะตอนนี้อย่าหักนะ
ทำไงอ่ะ
น้อง คอยทำอะไร
ไปเขียนใส่มันเต็มเหรอ
เป็นเสา
ไม่เขียนใส่สมุดดิแม่ลูก
ต้องไปบ้านดอกน้ำเสาเลยเขียนใส่สมุดน้ำเขา
เขียนใส่สมุดก็พอแล้ว
นี่สมุดนี่
ของตัวเองเลยของตัวเองเลย
ชุดเขินเหรอเห็นไหม
ของไปของมันเลย
ใส่ชุดเขินเหรอ
นี่สอน
นี่นี่ของมึงนี่ นะ คนละอัน อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พวกข้างอะไร ไขบอกไม่ได้
เบิ่งเจเจพ้อยแล้ว กระโปรงแล้วเขินแล้วแล้วเง่าแล้วสูงขึ้น
รถไฟไปถึงเทพแล้วเอามาเร็วๆเอารถมายากกว่า
ตัวนี้ผู้พิการ
ด่ามันแก้วมากกว่านี้เลย
ยังบอกว่าไม่มีคนเลย
ตาเขาที่แขนขาด
เอา ฉันขาดเลย
เขียนอะไรหนูต้องวาดดินี่นี่เห็นไหม เขียนทางเข้านี่เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามนี้ตามนี้ตามนี้แล้วก็จนมาถึงตรงนี้
กดแล้วมันจะไปไปเอง
อู้อีกคันนึงเอามาสีส้มไป เอามาเอามาเออไปนะ เอาข้างหน้ามา
ดูกล้องถ่ายรูป
อีมันอีมัน
กล้องมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ มีวิดีโอด้วยนะคะ
วาดเลยลูกเขียนเขียนหนังสือเรื่อง
ถ่ายวิดีโอให้ดูนะ
พ่อเป็นเขียนมา พ่อเขียนมาพ่อเขียน พ่อเขียนมา
เอาเปิดให้พ่อหน่อย นี่ไงพ่อก็มาตามถนนเราก็เลือกเราเลือกจะไปทางไหน อย่าให้มันเจอทางตัน ซื้อเอาตันจ้อยไปไม่ได้แล้ว เลือกทางใหม่ นี่ เย้ได้แล้วลูกนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปแล้วพ่อไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
พ่อไปทำงานแล้วลูก
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ